สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็มาพบกับผมนายแซงเจ้าชายซาดิสครับ คลิปนี้นะ เราก็ มาอยู่กันที่องค์พระปฐมเจดีย์ครับ จังหวัดนครปฐมในคลิปเนี่ย ผมก็จะเดินทางตอน เย็นๆ เพื่อมา ดูว่า งานองค์พระนี้มันมีอะไรบ้างช่วงก่อนที่จะเปิดงานวันที่ 12 ถึงวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ครับ ไปสำรวจกันครับว่า ก่อนที่จะถึงงานจริงๆ จะเป็นยังไง ไปดูกันดีกว่าครับ Let's go เอาล่ะตอนนี้เราเข้ามากันที่งานองค์พระแล้วนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็คือบูมไข่พะโล้ก็มากับผมด้วย แล้วก็คนมาเยอะมากครับ ยังไม่ถึงวันจริงเลยนะ ก็คือคนมานี่แน่นพึบเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปดู แต่ละที่นะครับว่ามันจะ มีอะไรบ้าง นะ แต่ก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราไปขึ้นฝั่งนู้นก่อน ไป แต่ระหว่างงานนี้ก็คือผู้คนสามารถเข้ามา ทำบุญกันได้นะ ตอนนี้ก็ ขึ้นมาข้างบนก็รู้สึกแบบว่า วงๆหน่อย
งงๆคืออะไร
เพราะ เหงาเหงาไงไม่รู้จักเหรอ เมื่อปีที่แล้วก็คือมี อะไรอะกระดิ่งอะ ขึ้นไปข้างบนอะ แต่ก็ ยังไม่ได้ถึงวันจริงอะนะที่ จะทำกัน เดี๋ยวเราดูก่อนถึงวันจริงว่าจะเตรียมตัวอะไรบ้าง แล้วก็ตรงนี้คือเป็นที่ วางระฆัง
ให้สลิงอ่ะ
ขึ้นสลิงยังไง
ให้ขึ้นสลิงอ่ะ
ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่เคาะระฆังนะ จะลองเคาะก็แล้วแต่เราจะไปสำรวจ แต่ละที่ก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง เนี่ยนะ แต่ เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งอื่นกันบ้างก็คือประตูทางใต้นะว่า ห้างร้านเป็นยังไงส่วนนู้นก็คือฝั่งตะวันออกนะ อยากก็จะลงอยู่แต่ก็มี ยักษ์2ตัวยืนเฝ้าอยู่ผมกลัวจะเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวเราไปประตูฝั่งใต้กันดีกว่าครับ อ้าวข้างล่างนี้ก็มีการอัพแพดมาเล็กน้อยนะ ก็คือไม่ได้ตั้งซุ้มพงหญ้าตรงนั้นแล้วอะ แต่ปีที่แล้วมีนะ อารมณ์เหมือน งานพระแท่นเลยอะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ว่ามันอัพ patch ส่วนไหนในปีนี้เนี้ย ก็จะมีการอัพ patch จากปีที่แล้ว ปีที่แล้วก็คือมีที่นั่งแบบหญ้าปลอมแล้วก็มีซุ้มวางตรงประตูทางใต้ตรงนี้นะแต่มาปีนี้กลายเป็นที่จอดรถเฉยเลย ก็คือทาง GM ได้พัฒนาเซิร์ฟเวอร์และอัพ patch ขึ้นมาให้กลายเป็นที่จอดรถเรียบร้อยแล้ว โอ้โหมีทั้งหมา วิ่งกัด เอางงแล้ว เอาแล้วไง เอา ยังไงกันเนี่ยเอา ไปไหนแล้วไม่รู้ มีหมากัดเล็กน้อยจนถึงปานกลาง เหมือนจะเล่นกัน ส่วนฝั่งนู้นก็คือแน่นมากเลยครับฝั่งทางตะวันตก นะ แต่ ฝั่งทาง ตะวันออก ก็มีแน่นอยู่เช่นกันนะ
ว่าหลายขายดี
งั้นเราไปขวาดีกว่าครับ ตอนนี้เราเข้ามา ทางฝั่งขวานะก็คือตอนนี้ คนข้างในนี่คือเยอะมากๆเลย คือแน่นครับ นี่ขนาดตอนเย็นนะ ตอนค่ำๆน่าจะแน่นมากกว่านี้ นี่คือบารมีของงานองค์พระจริงๆซึ่งก็มีของกินเจ้าดังจาก TikTok และก็หลายๆที่ที่มาสมทบในงานนี้ เอาล่ะตอนนี้ เราก็เข้างานแล้ว แต่เท่าที่เห็นก็คือ มีกบขี้เหงา ที่อยู่ในงานนะ <laughs> กบขี้เหงาที่อยู่ในงานตอนนี้ก็ กำลังคบอยู่
ก้มโดดต้มก้มโดด
จะไปตบเขาไหมล่ะ เราก็เดินมาพอสมควรแล้วตอนนี้ ก็คนยังแน่นอยู่นะก็เริ่มค่ำแล้วเนี่ยมีดวงจันทร์แล้วเนี่ย อะไรอะหาอะไรหมวกกันน็อก ส่วนโซนนี้ก็คือหมวกกันน็อกมึงก็ดูดีๆเดี๋ยวราคาเท่าไหร่อ่ะ <laughs> เป็นพันเลยนะของดีด้วยนะจะบอกให้เนี่ย เจอนี่ก็คือ ตอนนี้เราก็เจอ กบอีกแล้ว ที่กำลังเต้นอยู่ตอนนี้เหมือนจะเต้นแบบ ไม่สนโลกเลยทีเดียวคือตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วแน่นมากมาเยอะกันอ่ะ ขนาดซูมให้ดูแล้วก็คือ เราไม่ได้เห็นปลายทางที่อยู่ข้างหน้าเลยว่า จะมีอะไรบ้างก็ได้เห็น ร้านค้าดัง TikTok จากทั่วประเทศมา ที่งานองค์พระครั้งนี้ แน่นอนครับปังเวอร์ ก็เป็นร้านดังของ เจ้าดัง TikTok ก็มาได้นะซื้อ4แถม1เราก็เจออีกครั้ง ร้านดัง TikTok อีกร้านหนึ่งที่เป็นตัวตึงของ นครปฐมนี้ ฮะ อะไร
อย่างมันน่าข้องกินเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงสักทีก็คือเป็นทาง เข้า หน้าองค์พระที่เดิมนี่
เอ้า
<laughs> เหมือนออกจากวาร์ปเลย ส่วนฝั่งนี้ก็คือฝั่งตะวันตกครับเดี๋ยวเราจะลองไปดูแต่ร้านว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็เดินลัด
เมื่อกี้นุกพูด
ไอทางตะวันตกเหมือนกัน
ว่าอะไรนะ ว่าหลายซ้ายไม่ดีอ่ะ
ร้านแต่ละร้านก็เป็นร้านดัง TikTok ตัวตึง TikTok กันทั้งนั้นเลยฝั่งนี้ ก็ไม่แพ้กับร้านฝั่งตะวันออกเหมือนกัน <laughs> อะไร ยิ้มอะไรบูมอันนั้นจะไม่มีอะไรมั้งอันนี้ไม่มีอะไรจริงๆนะ มีแต่หน้าบูมไข่พะโล้ที่จะรอวันกลับอย่างเดียวนะ ไปเดี๋ยวเราไปปิดรายการกันดีกว่า เอาละครับทุกคนครับ ก็นี่คือทั้งหมดของ SANKSADIZ นะ ที่เราไปกันที่องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม ซึ่งช่วงนี้ก็คือช่วงวันที่ 6 นะครับที่ผมถ่ายคลิปตอนนี้ ก็น่าจะเป็นช่วงเวลา ในก่อนที่จะเริ่มงานอย่างเป็นทางการในวันที่ 12 ถึง 20 พฤศจิกายน ช่วงนี้ก็สามารถมากันได้ครับคือมีร้านค้าต่างๆที่ตั้งอยู่ ก็ ร้านดัง TikTok หรือร้านดังต่างๆที่ตั้งอยู่ในองค์พระปฐมเจดีย์นี้ก็สามารถมาจับจ่ายใช้สอยกันได้เอาล่ะผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตามด้วยกดปุ่มกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่กำลังจะมาครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ